วันเกิดท่าน สมัครเทียนสุวรรณนะคะคุณพ่อสมัครเทียนสุวรรณพวกเราแล้วก็ทีมงานนักร้องนักดนตรีแล้วก็แดนเซอร์ ทุกท่านในหน้าที่นี้แล้วรวมทั้งประชาชนชาวสาขานา นี้เราขอรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวขอมอบบทเพลงเพลงนี้อวยพรให้กับท่าน ได้ช่วยกันร้องดังๆท่านใดร้องไม่ได้ก็ช่วยกันร้องดังๆอีกเช่นเคยนะคะขอรวมใจทั้งหมดทุกท่านเลยนะคะรวมนักร้องแดนเซอร์ทุกท่านร่วมอวยพรบทเพลงนี้ให้กับท่านทุกท่าน
ได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ วันทุกคืน ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้ มากมีได้ดื่นทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday.